SSF สับเปลี่ยนข้ามบลจ.ได้ไหมไม่ได้นะครับไม่สามารถทำได้นะครับคุณปรีชาบอกลุงฉลกก็มาคุณแรตตี้กราฟน่าเกลียดจังเลย นะครับคุณณัฐวิทย์กำลังเพิ่มสัดส่วนอเมริกาช่างจีนไปก่อนบางคำอ่านออกประกาศอากาศไม่ได้มันเกินจะ cut loss แล้วนะครับหุ้นไทย cut loss เลยไหมคุณแบงค์คุณแบงค์เปิดหุ้นไทยให้ดูหน่อยดิทุกคนแบบกำลังรู้สึกใจคอไม่ดีกับตลาดหุ้นไทยเลยใกล้จะเปิดอีกแล้ว
ผมมาบอกคุณเจษไปตอนเช้าว่า กราฟ1ชั่วโมงอะยังไงมันต้องเด้ง แล้วถ้าวันนี้ได้แท่งปิดเขียวอะน่าสนในการถือ แต่ปรากฏว่าพอมาดู event timeline ของวันนี้เนี่ยบ่าย2เนี่ยมันมี2อีเวนต์สำคัญคุณเจษ1คือประกาศตัวเลข GDP ของปีนี้ว่าจะคาดการณ์เท่าไหร่ กับอีกตัวหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีคุณพิธาถือหุ้น ITV วันนี้เซ็ตสามารถปิดอย่างน้อยๆขอเป็นแท่งสีเขียวแปลว่าเราอาจจะเจอเขาเรียกว่า pattern double bottom ก็คือย่ำลงมาที่จุดต่ำสุดเดิมแล้วไม่หลุด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรายังถือกันต่อจีนสมควรมีในพอร์ตกี่เปอร์เซ็นต์ผมชอบหลักการของคุณเจษอ่ะคุณเจษย้ำหลักการของคุณเจษอีก
หลักการอ่ะมันต้องดูว่าทั้งโลกเนี่ยเงินกระจายอยู่ที่ไหน กระจายอยู่ในหุ้นสหรัฐประมาณเกือบๆ50กระจายอยู่ในจีนประมาณ 15% ดังนั้นนะต่อให้เรา overweight จีนอ่ะก็ไม่ควรเกิน 20% ของพอร์ต ถ้าไม่มีเลยบอกว่าจะเริ่มมีจีนก็ใส่เข้าไปทีละ5ทีละ10 15% เขาเรียก neutral weight ถ้า super super overweight รักมากๆจริงๆนะ 25% ก็คือที่สุดของที่สุดแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทบทวนก็คือหุ้นอเมริกาวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบอเมริกาคุณต้องมีอเมริกาให้เกิน 50% พอร์ต FTCP นะ Fund Talk The Contrarian Portfolio ผมถึงจัดหุ้นอเมริกาไปถึง 55% เชื่อว่าคนที่โหวตซื้อวันนี้เลยคงไม่มีกฎคงมีไม่กี่คนที่ซื้อจริงๆผมเชื่อแบบนั้นเลยคุณรัตนพงษ์โยนเงินไปกองทุนอินเดียรอจีนพุ่งก็โยนมาทางจีนแต่อินเดียตอนนี้เริ่มปรับฐานนะปรับมา 4% แล้วนะมันไหลกลับหรือเปล่า
น่าสนนะน่าสนนะ